ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดคลิปด้วยความไม่โง่ไม่เบอะบะ เปิดด้วยความมั่นใจ เพราะว่าผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีใน อี พี นี้ <laughs> เราจะเริ่มเอ้ย อ้าวทำไมออกจาก TikTok ทุกคนครับคือตอนนี้โปรแกรมค้างไปแล้วครับ อยู่ๆก็เด้งออกไปเลย มันต้องเราโหลดไปก่อนทุกคน มา เดี๋ยวผมจะรอ เราจะมาคุยกับคนตัดนะว่าเป็นไงบ้างครับ ตัดคลิปของผม มีความสุขหรือเปล่า ตัดคลิปของผม เหนื่อยหรือไม่ แต่คลิปของผม พอใจใน รถพ่อดังอีกแล้ว พ่อต้องเอากุญแจพี่เป๊กพี่เป๊ก เราเพิ่งกลับมาจากการดูหนังเรื่อง พี เค โอ จริงก็ไม่อยากจะดิสเครดิตนะครับ แต่สำหรับใครที่มีลูกมีหลานเนี่ยพาไปดูได้ ให้แง่คิดในเรื่องของแบบว่าอย่าโกหกแล้วก็ทำตัวให้สุจริตอะไรอย่างเงี้ยเออบอกแค่ว่าอันนี้ผมผมแบบ spoil นะจมูกยาวแค่ครั้งเดียวทั้งเรื่องเลยอืมแต่ตอนนี้กูจะดูได้ไหมเนี่ยตอนนี้มันค้างเนี่ยเฮ้ยห้าสี่สามสองหนึ่ง สวัสดีเพียงวะยังหนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเพลงมันน่าจะตัดไอความโง่ๆของกูไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือผมเอาจริงผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นใน way นั้นซะทุกคลิปนะเว้ยแต่วันนี้มันก็มีปัญหาจริงคือ TikTok ผมแม่งหลุดออกไปเลยคือผมเพิ่งอัปเดตโปรแกรมใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเสียเวลานิดนึงคือต้อง restart นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคตอนนี้ได้เป็นปกติแล้วนะครับผม อี พี หน้าสัญญาว่าจะไม่มีอะไรโง่ๆให้เห็นอีกแน่ๆอ่ะนะครับผมวันนี้เรากลับเข้ามาหน้า TikTok ของเราอย่างรวดเร็วนะครับผมหน้า TikTok ของผมคือผมกำลังติดตามคนทั้งหมดสี่สิบเจ็ดคนแล้วก็มีผู้ติดตาม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เมื่อไหร่จะ เจ็ดแสน ก็ทุกคนจะต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจริงๆวันนี้เราก็ต้องมากดดูตามที่คนเขาแท็กเรามาใช่ไหมแต่ว่าเรื่องด้วยเมื่อวันก่อนคลิปคลิปนี่แหละ TikTok กันทุกคนมีคนเมนว่าพี่ปาร์คพี่ปาร์คสนใจดูคู่จิ้นไหมคะไม่ส่องพวกคู่จิ้นบ้างเหรออะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงแล้วในคู่จิ้นใน TikTok ของผมเนี่ยจริงมันมีเยอะมากนะครับแต่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนชื่นชอบหรือว่าแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้ว่าอยากให้ไปส่องใครอะไรเงี้ยแต่วันนี้เอาจริงๆในสมองผมนึกอยู่คู่เดียวก็คือคู่ของนุกปายนะครับผมนุกปายนี่เป็นคู่ที่โด่งดังมากใน TikTok ใครที่เป็น TikTok หรือ TikToker อะไรต่างๆก็ต้องรู้จักคู่นี้อย่างแน่นอนนะครับผมคือผมต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าทำไมผมถึงมาส่องผมถึงรู้จักนุกปายอะไรเงี้ยเออส่วนตัวแล้วผมเคยพูดมาอยู่คำนึงผมบอกว่าจริงอะผมอะไม่ได้แปลกใจที่ผู้หญิงมากดติดตามเราอะไรเงี้ยผู้ชายคนไหนที่กด follow ผมก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมเห็นว่าเขากดติดตามผมอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าชื่นชมเขามากว่าเออเขาไม่ได้มีอคติกับเราเพราะผมอะผมอยู่ในแบบเรื่องของที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยเออมานานมากแล้วครับทุกคนแล้วก็เจอส่วนมากคือผู้ชายจะอคติกับเราจะเกลียดเราโถเหี้ยปาร์คเนี่ยนะแม่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้มาพอสมควรอะไรเงี้ยเออนั้นผมจะชื่นชมผู้ชายด้วยกันที่ไม่มีอคติชื่นชมผลงานเราที่ชอบฟังเราอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คนชื่อนุกเนี่ยมากดติดตาม TikTok ผมก่อนนี่คนติดตามเขาเยอะมากนะเออเขาก็ผมไป cover เพลงเขาก็มากดติดตามผมผมก็ว่าเออเขาเป็นคนหนึ่งที่ลบอคติผมไปเขาไม่ได้มาเกลียดผมอะไรเออผมก็เลยอ่ะไม่ได้อคติเขาผมเลยไปส่อง TikTok เขามีช่วงหนึ่งผมก็ส่องกันเลยเออน่ารักดีนะเป็นเป็นคู่แบบว่า ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะทุกคนวันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะเพราะผมไม่ใช่แบบ เอฟ ซี แบบเข้าขั้นลึกขนาดนั้นอะไรเงี้ย เขาน่าจะเป็นผู้ชายที่จีบปายใช่ไหมปายเขาจะเป็นทอมใช่ไหมถ้าเกิดผมผิดอะไรติงได้เลยนะคือผมไม่รู้นะทุกคนประมาณนั้นถ้าเกิดใครที่มาใหม่ๆผมก็จะอธิบายเป็นประมาณนี้แล้วกันว่าเขาเป็นผู้ชายที่จีบทอมประมาณนั้นความชิบหายของเขาก็เกิดขึ้นเพราะเขาดันมา follow กูปุ๊บโดนดราม่าเลยทุกคนดราม่าแบบแรงมากจริงๆแรงแรงเลยทุกคนมีมีหลายๆหลายๆแง่หลายมุมที่โดนดราม่ากระจุยกระจายเต็มไปหมดนะครับผมเพราะว่ากด follow กูแน่ผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้กูคือตัวอัปมงคลใครที่มายุ่งกับกูจะเจอแต่ความซวย <laughs> อะไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากผมชื่นชมสองคนอย่างหนึ่งคือดราม่าอะไรมาก็แต่เขาก็จะไม่ได้ตอบโต้อะไรที่มันรุนแรงจนเป็นข่าวใหญ่โตว่าคนนี้ตอบไม่ดีอะไรเงี้ยเออก็ยอมในแบบว่าความนิ่งของเขาอาจจะได้ผู้ใหญ่ที่ดีด้วยคอยห้ามคอยปรามเราไปดูให้รู้ว่าเนี่ยคนอันนี้ผมไม่ได้เป็นติ่งขั้นสุดเนี่ยเราลองมาดูแล้วจะเป็นยังไงคือผมโดนยึด TikTok เพลงไหนที่เป็นเพลงรักอ่ะเขาว่าจะเอาไปทำเป็นเพลงเขาเป็นมุ้งมิ้ง
ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อม
เจ้าชายของเธอแล้วพอผมกดไปปุ๊บผมมั่นใจว่าแม่งนุกปายเต็มหมดนี่เห็นไหมนี่ไงแต่มีคนนำนุกปายคืออะไรนี่
ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อม
เนี่ยนี่คือต้นฉบับ
ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อ
เห็นไหมเขาเอาของ เพลงเนี่ยหลังๆเพลงรักอ่ะผมลงเพลงรักไปเนี่ยเขาก็จะเอาไปเนี่ยผมสงสัยผมต้องลงแต่เพลงรักแล้วให้เขาเนี่ยเอาไปใช้ในการจีบกันบ่อยๆอะไรเงี้ยไหนนะมีแต่ของเขาเนี่ยเนี่ย
ม ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อมแต่ฉันพร้อมจะเป็นคนดีของเธอ
เนี่ย อันนี้คืออะไรกินไม่เคยหมด แต่มาหนักของหวาน อ๋อ ปายเขาก็จะยังไม่ได้รับรักอะไรเงี้ยใช่ไหมกูไม่รู้นะใช่ปะผมว่าผมต้องหาแฮชแท็กเอาไว้ส่อง
ให้ไม่รักคงไม่ไหว
กูบอกแล้วกูโดนยึด TikTok เห็นไหมเนี่ยดูทุกคนไป
ให้ไม่รักคงไม่ไหว
เอาเอาแฮชแท็กนุกปายแล้วกันเนาะแฮชแท็กนุกปายแล้วกันมาจริงผมเลื่อนมายังไม่ถึงวันสองวันแล้วนะเพราะว่าแฮชแท็กนี้มันมาแบบกระจุยกระจายมากอะไรเงี้ยนะครับผมผมจะดูในมุมมองของของคนที่แบบว่าไม่ได้ติดตามขั้นลึกขนาดนั้นโอเคมา ทาน้ำเหนือ ต้องรีบปิดก่อนครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ <laughs> อันนี้มีแค่วันเกิดด้วยคืออะไร ความกระเป๋าเดียวกันนะเนาะ อ่าคนละครึ่ง อุ้ย กระเป๋าผัวกระเป๋าเมียอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่ผมขอเอาผมบอกว่าอย่างเลยตอนณตรงๆนี้เลย
แล้วคุณจะนั่งลงไปทำไมเนี่ย
เอาไปคุณเป็นผู้หญิงซะเนาะ
No
ไปคุณสวยมากเลยวันนี้
เออคนสวยมากเลยวันนี้ เสียงเราช่วยสัตว์
ไปอย่าทิ้งฉันไปนะแล้วสังเกตดูนะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงเอาทำไม
เย็ดโด
ความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น เติมเต็มสิ่งดีๆให้
เนี่ยอย่างเงี้ยผมดูอันนี้คือไม่ดูคนที่ไม่รู้ผมว่าเนี่ยก็แบบก็ต้องแบบมีใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยมีใจมีใจเชื่อผมมีใจ เห็นงงเห็นเงินไม่ได้กู กูเห็นงงเห็นกูกดเข้าไปดูอ่ะ ขอบคุณพี่เพื่อนๆใน TikTok ที่หยุดดูและกดหัวใจทุกคนเลยนะครับอุ้ยมีลูกแล้วเหรอ
เมื่อนี้ก็ฝากถึงปลายปลายโอริโอนะครับ ข้าจะไปลองเพลงอยู่หันล่ะโสดหน้าโสดหน้าน่ะลูกหิวนมแล้วหูวะนี่ กลับมาเอาลูกกินนมหน่อยแม่ โอ้ลูก
กูเกลียดว่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
เออเออหรือเปล่าเขาบอกหัน
บอกบอกครับไม่ได้เลยครับ
จับแต่งตัวอย่างนี้ทุกคลิปเลยก็ไม่ได้อะเนี่ยเฮ้อเราต้องหญิงยโสเข้าใจป่ะปลายปลายเราต้องแบบเราต้องดึงเชิงอย่าไปแต่งหญิงให้เขาหลงรักดิเออเนี่ยเขาเจอแต่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูดิ
บ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จากงาน
มีคนแต่งรูปคือใครหยิกหัวนมบ้าเฮ้ยมีรูปนี้ทำหน้าอย่างเงี้ย คืออะไร ผมไม่ได้แล้วผมว่าตัวเดินเกมอ่ะคือคนชื่อนุกเลยแหละถ้าคนชื่อนุกไม่ไม่ทรงๆเนี่ยผมผมว่าเขาไม่ได้มาแบบนี้นะทรงเกมเขาเดินดีจัดเลย มันไม่ได้หรอก เราไปทอมเราต้องดึงเชิงมาโถ เฮ้ยนี่สวย อันนี้สวยนี่สวย อ๋อสมัยก่อนเหรออันนี้คือผมจริงเหรอเฮ้ยนี่สวยนี่สวยเนี่ยผมชัดเจนแล้วสำหรับคอสตูมใครที่ทำให้ปลายใช่ไหมอย่าทำหน้าม้าอย่างนี้สวยเลย
ใจเข้ามาใกล้นิดนึงถ้าคิดลึกซึ้งใจต้อง
เนี่ยสวยเลย
มัวเขินอาย
สวยสวยเลย อย่าหน้าม้าเปิดหูปัดผมผ่านนี่สวยจริงอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ถือว่าผ่านแล้วเออนี่ได้ confirm confirm นี่จากผู้ชายมองนะผู้ชายมองสวยเลย
สาม สองพร้อมครับผม
นี่ไงแล้วบอกว่า safe เนี่ย โดนจริง
ควบคุมอะไรไม่ได้
ทำให้พี่
ยิ้มแป้นเลยสัตว์
ไม่ได้
เกินสามวิพี่
มึงเสียผู้ใหญ่ไม่ได้กูบอกเขาว่า
ยิ้มแป้นเลยสัตว์ กูเกลียดว่ะเดินเกมดีผมชอบผมชอบผมชอบนุกเนี่ยเดินเกมดีจัดจัดเลยสัตว์
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตา
เต้า
เรื่องรายวันวาน
โยนทิ้ง
ไปได้
อย่าได้แค่ อย่าทำ <laughs> แบบ มันอ่อนนะ ไม่ใช่มันแก่นะ แล้วขอแค่เพื่อน
ต่อกัน
เอาว่าอ่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับผมเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนไม่รู้จักนุ๊กปายแล้วก็มีหลายคนที่รู้จักนุ๊กปายที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้นะครับผมก็อยากให้เวลาเราดูใครเราส่วนตัวผมอะอันนี้อันนี้ส่วนตัวผมอะเวลาผมไปดูใครผมจะลบอคติทุกอย่างออกหมดเลยก่อนที่จะไปตัดสินใจก่อนที่จะไปจัดใครอะไรเงี้ยเราเราอยากให้ติดตามเขาไปสักพักหนึ่งก่อนเราจะได้ดูนิสัยเขาจริงๆอะถ้าเกิดว่าติดตามไปแล้วนิสัยเขาไม่ตรงเราไม่ชอบอ่ะเนี่ยเราเราไม่ไม่ชอบเขามันไม่แปลกเลยแต่อย่าเพิ่งแบบว่าอคติตั้งแต่ก่อนดูอาจจะไปฟังคำใครเข้ามาว่าเอ้ยโอ้โหคู่นี้มันแม่งไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะอคติก่อนดูอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ผมว่าไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้จักเลยว่าหรือว่ายังไม่เคยไปรู้เรื่องดราม่าอะไรมาเนี่ยผมอยากให้ลบอคติทุกอย่างออกก่อนดูอะไรเงี้ยถ้าดูแล้วไม่ชอบอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งว่ากันไปอะไรเงี้ยอ่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้เราไปส่องดูคู่จิ้นคู่ไหนอีกอะไรเงี้ยก็เม้นบอกกันมาได้นะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะมาส่องคู่จิ้นคู่อื่นให้ดูกันวันนี้ Parkmalody ขอตัวลาไปก่อนเหมือนกันทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายยู
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 